เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn NN เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มาแนะนำ deck ที่เรียกว่า ฮิตที่สุดในตอนนี้ แล้วก็ เร้าใจที่สุดในตอนนี้นั่นเองเนาะกับ deck Seafood Nouvelle นั่นเองเนาะซึ่งเป็น deck ที่เรียกว่าราคาโคตรถูก ถูกมากๆเนาะแล้วก็ดูดิ มีแค่ SR N แล้วก็ R เอง แล้วคือ เป็น deck พิธีกรรมที่เสถียรที่สุดในตอนนี้แล้วก็เป็น meta counter meta Hope หรือ Shaddoll ได้แบบ อยู่มันนะ แล้วก็มี skill นะคือพูด skill ก่อน skill บอกว่าเราเงื่อนไขในการใช้คือ ต้องมีนูเวล12 ใบหรือมากกว่า แล้วก็ skill 1กับ 2 ใช้ได้ดูใช้ได้ turn ละครั้ง ก็ skill บอกว่าถ้าเราควบคุมนูเวลใบนี้ 1 ดาวเนาะที่เป็นพูร่ามเนาะเราสามารถ set decap จากใน deck มาได้เนาะก็เป็นการ์ด decap อะไรก็ได้นะที่เป็นมันจะเป็นพวกเวทกับดักอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งเก่งมากแล้วก็ทำให้เอฟเฟก ใช้ต่อนะก็คือสับ monster สองใบจากมือจากในสนามที่ไงนะอยู่กับข้อ deck แล้วก็จั่วตามนั้นนะคือสับ1ก็จั่ว1สับ2ก็จั่ว2นะแล้วก็อีก skill นึงบอกว่าในช่วง turn 2ขึ้นไปเนาะก็คือเรากด turn แรกไม่ได้เนาะถ้าเราเลือกคนแรกเนาะเราจะสามารถนำเวชภัณฑ์ใบนี้ขึ้นมือได้นั่นเองเนาะซึ่ง ใบนี้เก่งมากเนาะก็ concept deck นี้นะก็จะคือลงใบนี้และใบนี้ก็จะบอกว่าเมื่อลงหรือ special พิเศษเราสามารถหา monster พิธีกรรม ดีเคปจาก deck ขึ้นมือได้เนาะ monster พิธีกรรมหรือดีเคปก็คือจะหา 1 ดาวใบนี้เนาะก็มาหาได้แค่ 1 ดาวเนาะมอน1ดาวพิธีกรรมเนาะก็จะหาใบนี้กับพวกเวทติดชื่อดีเคปก็จะเป็นพวกเวทพิธีกรรมเนาะ เป็นเวทพิธีกรรมแล้วก็เวทเคาน์เตอร์กับดักเคาน์เตอร์เนาะ โดย concept deck นี้มันจะเป็นเกี่ยวกับการอัญเชิญแบบพิเศษ โดยการใช้มอนฝั่งตรงข้าม สมมุติใบนี้อ่ะสมมุติใบนี้บอกว่า ลงมาเปิด 5 หยิบขึ้นมือเนาะโนเวลแล้วก็ปกตินะแล้วก็เอฟเฟกบอกว่าเมื่อมีการ์ด target ใส่ใบนี้ หรือโจมตีใส่ใบนี้ เราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้กับ มอนที่ได้โจมตีขอยฟันหนึ่งตัว เพื่อ special พิเศษ monster level 2 level 3 Nouvelle monster ที่เป็นมอนพิธีกรรมจาก deck จากมือ ก็จะเป็น EVO ไปเป็น 2 3 เนาะพอ 2 3 เสร็จปุ๊บไอ้พวกเนี้ยโดน target หรืออะไรต่างก็จะโวไป 4 5 4 5 6 ประมาณนี้มันไล่กันไปเรื่อยๆนะ ก็คือเก่งมาก อย่างใบนี้ลงมายิงเวทกับดักได้ใบนี้คือลงมาโจ1ใบนี้เก็บ 3 แสงใบนี้คือไม่ต้องรอ target ไอ้นี่เล็งอีกฝั่งได้เลยนะส่วนใบนี้ลงมาล้างบอร์ดสังเวยทั้งบอร์ดแล้วก็สามารถสังเวย ตัวที่ตั้งโจมตี1ตัวเพื่อเชิญแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> มาได้นั่นเองเนาะซึ่งคอนเซ็ปต์มันประมาณนี้เลยนะคือ เลือกมอนที่ตั้งโจมตีเท่านั้นนะของฝั่งตรงข้ามนะคืออีกฝั่งตั้งป้องกันแล้วก็จะสังเวยไม่ได้เนาะ ซึ่งเราจะแก้ในจุดนี้ยังไงนะถ้าเราแบบสังเวยตัวที่ตั้งโจมตี ของอีกฝั่งไม่ได้เนาะเราก็มี เวทใบนี้นะซึ่งใบนี้บอกว่าเราเลือก monster นูเวลพิลัม monster กับ มอนใบนี้ เนาะก็เชิญใบพิเศษเนาะใบนี้อัญเชิญฝั่งเราใบนี้อัญเชิญฝั่งเขาเนาะก็ตัวนี้จะเป็นตั้งโจมตีแถม อุดบอร์ดอีกฝั่งได้ด้วยนะคือใบนี้ ดีมากคือใบนี้จุดประสงค์หลักๆคือเอาอุดบอร์ดอีกฝั่งมาตั้งโจมตีเนาะพอตั้งโจมตีเสร็จปุ๊บเราก็ ใช้พวก sac พวกนี้มาได้เนาะ sac เรียกตัวใหญ่ๆประมาณนี้เนาะ ส่วน การ์ด อื่นๆก็จะเป็นใบนี้กับดักเคาน์เตอร์คือกด skill มาเซตได้เลยนะก็คือเมื่อเวทกับดักสุสานใช้งานหรือ effect monster และเข้าเราควบคุม monster พิธีกรรมนูเวลใน gauge ถ้าทำลายทิ้งนะ แล้วก็ เมื่อเราเชิญแบบพิเศษไอ้เบอร์เกอร์ใบนี้ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเชิญเบอร์เกอร์หรอกเพราะว่าเราแบบสุดๆแล้วก็ 5-6 แล้วคือนานๆทีเราจะลงเบอร์เกอร์ปตีเขาเนาะประมาณนี้นะ ส่วนเวทอื่นๆเนาะก็จะเป็นเวทพิธีกรรมมินิเอฟเฟกต์ พิธีกรรมเหมือนกันนะแต่มันจะมีเงื่อนไขอันนี้บอกว่าถ้าเราใช้อัญเชิญ มอนตัว ไหนวะตัวนี้ถ้าเราใช้อัญเชิญตัวนี้นะ ใช่ไหมขออ่านก่อนนะชื่อมันคล้ายกันอันนี้โนเวล ดีโนเวลใช่ถ้าเราใช้อัญเชิญตัว ไม่ดีนะมันต้องบอกว่าอะไรนะ ใช่ถ้าเราใช้อัญเชิญตัวนี้ โอ้มันชื่อคล้ายกันเลยนะคือ BABU BU ใช่ถ้าเราใช้อัญเชิญตัวนี้นะตัวนี้นะถ้าเราเชิญตัวนี้มันจะบอกว่านำ การ์ด recap พิธีกรรมจาก deck ขึ้นมือ หรือจากในสถานที่ใช้การ์ดใบนี้ซึ่งมันหาใบนี้มาต่อได้เนาะก็ใบนี้ก็ อีกตัวหนึ่งนะก็คือใช้อัญเชิญใบนี้นะก็จะ เปลี่ยนมอนที่ตั้งป้องกันทั้งหมดของอีกฝั่งมาตั้งโจมตีนะก็จะได้เรา sac ง่ายขึ้นประมาณนี้นะ ส่วนใบนี้ เก่งใบนี้คือ search ได้2ใบถ้าเราใช้ดีๆนะคือ เลือกนูเวล2ตัว ให้ฝั่งสุ่มขึ้นมือเนาะ แล้วก็เราหยิบปุ๊บเราจะสามารถ search ได้เนาะคือถ้าเราเลือกหยิบ มอน อันนี้สัตว์ป่าวอริเออร์ก็จะได้หยิบ อะไรนะหยิบ เราหยิบ ใบนี้ขึ้นมือถ้าเป็นพวกแบบ อีกใบหนึ่งก็จะหยิบใบนี้ขึ้นมือคือหยิบ2ต่อเก่งมาก ส่วน เวทสนามคือขุดได้แล้วก็รีกับคดีสอบใบตัวหนึ่งได้ประมาณนี้เนาะ โดยตัว deck หลักๆวันนี้ส่วน extra deck เราก็ใส่ สามัญทั่วไปลิงคูริโปเพราะว่านี้เป็น1ดาวไงใส่ลิงคูริโปมาได้นะหรือว่าใส่ของสลาเมงเกสซึ่งผมยังไม่มียังไม่แลกเพราะว่าหาตัว UR แรงไม่เจอ แล้วก็ meta นี้โฮปเยอะมาก negate เยอะมากแล้วก็เลยใส่ลาวาโกเลมไปด้วยนะ คือหลายคนพกไคจูลาวาโกเลมกันหมดแล้วอ่ะ แล้วก็เห็นใครลำเยอะแล้วก็เอานิบุรุไพมอน มาระเบิด อุกกาบาตตู้มมาเลยทีเดียวประมาณนี้เนาะคือ deck เก่งมาก แล้วก็ใส่ไคลอยมาป้องกันการโจมตีประมาณนี้คือเราเอาตัวรอดเนี่ยแหละคือมีทั้งไคลอยมีทั้งไอ้นี่มีทั้งอุกกาบาตมี negate มีครบเซตอะ search ได้2ใบ skill รีได้ แถมยิงมอนเคลียร์มอนเปิด5โอ้โหสารพัดจาก deck นี้คือแค่คุณทำความเข้าใจมันนิดหน่อยคือตั้งบอร์ดให้เป็นแค่นี้ก็พอแล้วนะ ประมาณนี้นะก็ไปดู replay กันดีกว่านะคือ replay เดือดมากคือ ผมเจอ meta ประมาณ2เกมมั้งก็ดูมีโฮปมี Shaddoll แล้วก็มี deck หน่วงประมาณนี้แล้วก็ดู deck ไหนดีก่อนเอา ในนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไฮไลท์ค่อยไปดูนอกรอบเนาะ ไม่ใช่ค่อยไปดูนอกรอบค่อยดูต่อ ไอ้นี่ผิด คือช่วงนี้เดือดมากใน ไอเนี่ยในไต่โวของ speed อะเดือดมาก คือเดือดกว่า Last Duel อ่ะคือ Last Duel เราเล่น joy ๆใช่ไหมอันนี้คือแบบโอ้โห
面白いもん。
อันนี้เจอ Branded นะ
こいつはいい機会だ。
แล้วมือเราเกลือสุด
さあ、デュエル。
ๆแต่เราไม่เกลือนะเรามีใบนี้หานะ
行くぜ。俺のターン。
ใช้ใบนี้สเปรย์2ตัวนะ
手札から、さあ来い、行くぜ。
เนี่ย สเปรย์2 ตัวให้เขาให้เรา
モンスター効果発動。
ใบนี้ search นะ search 1ดาวมา
よかれと思って。
แล้วก็รี
カードを伏せる。
นี่เซต การ์ดเคาน์เตอร์ได้รีกลับ2ใบจั่ว2
手札から、儀式。
แล้วก็เชิญพิธีกรรมไปเลยนะตัวนี้นะ
俺はモンスターを儀式召喚。
แถมได้หาไปต่อไปด้วย
モンスター効果発動。
ลงมาเปิด5หยิบขึ้นมือ1ใบโคตรเก่ง เราก็หยิบใบสำคัญสำคัญนะ นี่หยิบขึ้นมือ หมอบกระดาษเคาน์เตอร์อีก 1 หมอบเวท
カードをセットだ。ターンエンドだ。行くぜ。
ฉับพลันอีก1แล้วก็ผ่านไปเลย
ドロー。よからぬ企みを。
ถ้าเข้า target อะไรมาโดนกระซวบตายบอกเลย
手札からモンスター効果発動。手札から
โอ้ฟิลไคจูนะ เขาฟิวชั่นนะไม่ให้นะ
魔法何リバースカードオープン。
ไม่ให้ฟิวชั่นเนาะ negate
カウンタートラップ発動。行くぜ。モンスターを俺は
อันนี้ให้เขาให้เรานะ
行くぜ行くぜ。俺はモンスター効果発動。カードをセットだ。行く、やれ。
ก็คือ Branded อ่ะมันใช้มอนธาตุแสงจำได้ผมจะเอาอัมบ้าตัวแดงนะมาใช้ธาตุแสงผมก็เลยตั้งบอร์ด
攻撃だ。
มานมืดล้วน
魔法カードカードを伏せる。
อันนี้เขาไม่ตีนะเขารู้นะเนี่ยเขารู้นะอันนี้เขารู้
俺のターンだ。ドロー。手札から
เชิญพิธีกรรมไปเลยนะ
行くぜ。
เชิญ4ดาวนะ
儀式召喚。
4ดาวบอกว่า
モンスター効果発動。
สามารถเก็บหลุมได้นะ3ใบเราเก็บเข้าไปเนาะ
面白いもの。
แล้วก็ skill search ไปนี้มา
カードを伏せる。速攻魔法発動。
วันนี้เพิ่มโจมตี
モンスター効果発動。
วันนี้โดน target เอฟเฟกต์ทำงานนะ
バカめ。リバースカードだ。
วันนี้เขาจะอันนี้เคลียร์แล้วก็เคาน์เตอร์ไปเลย
リバースカウンタートラップ発動。
ยังไม่ได้เห็นโดนแซกเลยหนีซะแล้ว อ่ะ deck ต่อไป บอกเลยใครที่แพ้โฮปเยอะก็มาดู ไฮไลท์นี้ซะ <laughs> บอกเลยโฮปร้องไห้อะเห็นแล้วจะสงสารนะบอกเลย <laughs> คือโฮปอ่ะมัน ถ้าเทียบโฮปกับฮีโร่อ่ะถ้าฮีโร่มาใหม่ๆฮีโร่เก่งแต่โฮปมาใหม่ๆมัน รู้สึกว่ามัน ยังจัดการได้อยู่นะเอาจริงสำหรับผมนะ
もう新月とは呼んでくれないのか。
นี่มือห่วยแตก
デュエル。
แต่เรามีใบนี้มาสเปรย์ได้
行く手札から
เนี่ยสเปรย์2ตัว
行くぜ。俺はモンスター効果発動。
เนี่ยแล้วดูเราอัญเชิญตัวนี้มาแล้วและอีกฝั่งใช้เซอัมเวพอนไม่ได้ ว่าเซอัมเวพอนต้องเราไม่มีมอนแต่นี่มีมอนคือขัดได้แล้วอ่ะคือเขาต้องเคลียร์ตัวเนี้ย แล้วก็กด skill นะ search
面白い。カードを伏せる。
เวทพิธีกรรมมาเนาะแล้วก็รี2ใบตัว2
リバースカードだ。
อัญเชิญพิธีกรรมให้เรียบร้อยนะ
こいつだ。儀式召喚。
นี่ใบนี้มา ได้ search ด้วย
モンスター効果発動。
ใบนี้ลงมาเปิด5หยิบขึ้นมือ หยิบเวทสนามขึ้นมือนะ
手札から
ลงเวทสนาม
フィールド魔法発動。
เวทสนามหาขึ้นมือหาเคาน์เตอร์อีกใบหนึ่ง
カードをフィールド魔法発動。
ดู แถมได้ดี2โจ1ด้วย
俺はこれでターンエンド。
ดูโคตรเก่ง
俺のターンドロー。これが私たちの
เนี่ยส่ง
俺と
รี
俺たちの
ส่งใบนี้ไปเนาะเขาต้องกด skill เคลียร์นะ
奇跡の光が闇を払い。
Negate ไม่ให้ rank up
リバースカードだ。カウンタートラップ発動。
奇跡の光が闇を
อ่ะ rank อันนี้อีกรอบนึงโอเคให้
闘志がまといしその衣
อีกรอบหนึ่งนะ
方向重装合体。
โอเค เสือสวมให้เรียบร้อย สวมโอ้โหสวมเยอะมากการ target เคลียร์ยังไง
俺のターンだ。
นี่ผมเคลียร์ได้แล้วกันนะ
面白いもの。
หาไม่ดีขึ้นมือนะ
手札から
แล้วก็
こいつだ。
สเปรย์2ตัว
俺はモンスター効果発動。
วันนี้หาแต่เขา negate ก็อดหาไปนะ
効果発動。
ไม่เป็นไร
呼ばれたの。
รีกลับไปเลย
カードを伏せる。
รีตัว negate กลับไปเลยจัวหนึ่ง
手札から
อัญเชิญพิธีกรรมนะ
儀式行くぜ。モンスターを儀式召喚。
นี่อัญเชิญหนึ่งดาวลงมา
モンスター効果発動。
แล้วก็เปิด ต่อมัน
フィールド魔法発動。
รีจัวหนึ่งไม่ได้ลืม
速攻魔法発動。モンスター効果発動。
อันนี้ตัว target แซกระเบิดไปแล้ว
こいつだ。モンスター効果発動。リバースカードだ。
ดูดิโคตรเก่ง
行くぜ。モンスターを儀式召喚。モンスター効果発動。
เก็บหลุมให้เรียบร้อย
フィールド魔法発動。
โดนในเกตลือไป
俺はこれでターンエンド。
ดูดิโฮปหายไปแล้วหนึ่งตัวนะหนึ่งตัวแล้วนะ
ドロー。俺たちの
รีต่อ เสโคบรอบสุดท้ายนะคุณผู้ชม
奇跡の光が闇を払い、リミテッ
แล้ว
残念だった
ドバリアンズ
ไงแซ
な。
フォースの真の姿を呼び覚ました。
กหนี
俺は
นี่นะเรียบร้อย
俺は
モンスターを特殊バカめ。
ランクアップマジック
วันนี้ลงมาเสิร์ชนะ
モンスター効果。
来い。手札から
คือมันไม่ต้องโดนโจมตีก็ได้ไงคือขอแค่มีการใช้เอฟเฟกต์
魔法カード発動。
เราแล้วแต่ตัวนะคือตัวหนึ่งดาวมันต้องโดนโจมตีไงอันนี้คือแค่เห็นใช้เอฟเฟกต์ก็ sac ได้เลยนะคือมาตัวเห็นอะไรมันก็ sac นะต้องไปอ่านดูดีนะคุณผู้ชม นี่เขาก็ทำทุกวิธีทางเพื่อให้ rank up อีกครั้ง
モンスターをエクシーズ召喚。現れろ。
อ๋อแล้วก็ช็อตนี้หลายคนอาจจะงงว่าขัดตอนไหนคือให้แนะนำว่าให้ขัดตอนที่โฮป double หาไอ้ double up charge เนาะเพราะว่าถ้า ขัดตอนวัตถุดิบพวกนี้มันก็ไม่มีผลอยู่ดีเนาะก็แนะนำให้ขัดตอนมัน search หาไอ้เวทฉับพลันอ่ะ หาตอนขัดตอนนั้นแหละนะคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะ
モンスター効果発動。
เนี่ยแบบนี้ก็ให้เขา search ไปก่อนเนาะ
オーバーレイユニットを一つ使い。
残念だったな。
何？
นี่
リバースカードオープン。カウンタートラップ発動。
negate
俺たちのすべ
อ่ะรีแล้วโอ้โหมัน รีอะไรเยอะแยะคุณผู้ชม
モンスターをターンエンドだ。
หมดแล้ว
俺のターンだ。こいつだ。モンスター効果発動。
ลงมา search
よかれと思って。
รีไม่ดี
よからぬ。カードを伏せる。手札から。
นี่ ใช้เวทแปะเพิ่มนะ
さあ、こう、行くぜ。モンスター効果発動。
นี่แซก
行くぜ。
โนตัวใหญ่
行くぜ。さてさて、
แล้วก็ลุมกระหน่ำตีซัมเมอร์เซล
行け。ダイレクト。これで終わりだ。
เป็นไง <laughs> โคตรเก่ง แล้วก็มีเด็กต่อไป อันนี้เจอเมดิเชียนบูอายมั้งเจอผสมนะเมดิเชียนบูอาย
これが
มือสวยนะเพราะว่ามีใบสเปรย์
俺の行くぞ。モンスター効果発動。手札から永続魔法発動。手札から魔法発動。
ดู search กระหน่ำซัมเมอร์เซล
ターンエンド。
俺のターンだ。ドロー。手札から
อันนี้ใช้ไปเลยนะ
こいつだ。行くぜ。モンスター効果発動。
Search เวท
よからぬ。カードを伏せ
แล้วก็เซตกับดักเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อย รี2โจ2แปะให้เรียบร้อย
フィールド魔法発動。
ดูดิลื่นไหลมาก
さあ来い。
มาเชิญตัว3ดาวมานะ
モンスター効果手札から
นี่
魔法カード発動。
เปิด2 ใบหยิบไปไหนหยิบไปนี้ได้ search เพิ่มดู
フィールド魔法発動。カードを伏せ。フィールド魔法発動。ターンエンドだ。
行くぜ。俺カードここだ。
ดูลงมา
攻撃表示
ลงมาสเปรย์2ตัว
俺は残念だったな。モンスター効果発動。
เขาเอา Ultimate Fusion ขึ้นมาเร็วนะ
手札から速攻魔法。
ไม่ให้ฟิลครับไม่ให้ฟิลครับพอครับหยุดครับหยุด
カウンタートラップ発動。
頼むぞ。
ตี
さ
เห็นตีนะแซก2ตัวนะอัญเชิญตัวนี้มา ตัวนี้เก็บหลุม
行くぜ。
ตีตัวนี้
攻撃。
ตัวนี้โดนโจมตีเอฟเฟกต์ทำงานแซกต่อ
モンスターを特殊。残念だったな。モンスター残念だったな。
ดูแซกต่อ
さあ来い。この
ตัวนี้ระเบิด
俺のターン
คือตัวนี้มันแซกออบอร์ดคุณผู้ชม
ドロー。フィールド魔法発動。
รีอ้าวเรียบร้อย โคตรเก่ง โอเค replay ต่อไปนี้ผมกะว่าไม่ให้ดูแล้วเพราะว่ามันเป็น deck หน่วงเนาะก็อาจจะเสียเวลาการในคลิปนี้เนาะก็จะดู deck ที่เรียกว่า meta ตอนนี้นะก็คือ deck Shaddoll คือผมสู้ Shaddoll ได้ไงผมก็ไม่รู้นะ คือแบบมันไม่มีทางสู้ได้เลยเว้ยตอนเจอ Shaddoll ครั้งแรกอะ่ะนั่นคือผมชนะได้ไงนะงงมาก คือเขาก็ลำเป็นนะ เดี๋ยวให้ดูว่า Shaddoll มันลำยังไงเนาะ
鉄砲
デュエル。
อันนี้มือ
行くぜ。
ก็ใช้ได้มั้งเพราะว่าเราไม่มีมอนใบนี้ ดู
現れろ。モンスターを来い。モンスターを
ดูดิลิงด้วยคุณผู้ชม
手札から
น่า Shaddoll invoke นะเนี่ยไม่ใช่ invoke เพราะว่า skill มันห้ามใส่ invoke นะ skill มันห้ามใส่ invoke ก็เลยได้แค่ Shaddoll ล้วน
モンスター効果発動。
ดูเขาลำกันรัว
ๆモンスター効果発動。
โอ้ย set board
ターンエンドだ。
เรียบร้อยนะบอร์ดชาดอ
俺のターンだ。俺は
ลงไปนี้มาวันนี้ search นะ
モンスター効果発動。
search ไปพิธีกรรมมา
面白いも
กด skill นะเอาใบนี้มา
ん。
กด skill อีกรอบ
よからぬカードをセットだ。
เอา กระดาษเคาน์เตอร์มาเซตไว้นะ ก็รี2ใบ
手札から速攻行くぜ。
สเปรย์2 ตัว
こいつだ。手札から
เชิญพิธีกรรมให้เรียบร้อยนะ
儀式行くぜ。
เอาใบนี้มา
モンスターを儀式召喚。モンスター効果発動。
เปิด5ให้เรียบร้อยหาของ เอาสับดาวขึ้นมาเนาะแล้วก็
手札から魔法カード発動。
search 2ใบ สุ่มเลย
手札から
เชิญพิธีกรรมอีกรอบนะ
儀式、俺は儀式召喚。
เอา3ดาวมา
モンスター効果発、カードをセット。
ดูผ่านแค่แหละ
俺はこれでターンエンド。
俺のターンだ。ドロー。現れろ。
สังเวย
モンスターを
ลิงก์เป็น
リンク召喚。
IP
モンスター効果発動。手札から速攻魔法
อันนี้ให้นะเผื่อเขาใช้
見せてやるぜ。
Shaddoll Fusion นะ
モンスターを融合召喚。モンスター効果発動。
ดูดิโคตรน่ากลัวดูบอร์ดเขาดิ บอร์ดโคตรน่ากลัวตอนเนี้ย
モンスターを伏せるぜ。モンスター効果発動。
残念だったな。
モンスター効果
เห็นใช้เอฟเฟก
モンスター効果
発動。
ในเกต
発動。俺は
เห็นใช้วันนี้ในเกตนี่ช็อตนี้นะคือเขาจะใช้ target ใส่เรา
リバースカードオープン。カウンタートラップ発動。
แล้วเราก็ sac หนีแต่ใบนี้มันขัดต่อผมก็เลยเคาน์เตอร์ขัดมันอีกรอบนึงขัดตัวนี้นะประมาณนี้เนาะ ขัดไปเลย
行くぜ。
แล้วก็ทับ
モンバカめ。
จำนี้ ที่เอา IP เพราะว่าอย่าเขาลิงก์
モンスター効果発動。
จัดทำลิงก์นะ เก็บ3
トラップカード発動。
この瞬間行くぜ。
แล้วก็สเปรย์ อุดรูให้เรียบร้อยนะ
さあ来いバカめ。モンスター効果発動。
เสิร์ชพิธีกรรมต่อ
ターンエンドだ。
俺のターンだ。さあ来い。モンスター効果発動。
ลงมา search ให้เรียบร้อย
よからぬ。カードを伏せる。
แล้วก็เซตกับดักเคาน์เตอร์ไว้แล้วก็รี2จั่ว2
手札から儀式魔法発動。
そうはいくかっての。トラップカード発動。
俺は
สเปรย์ตัว 5ดาวมานะ
モンスターを儀式召喚。モンスター効果発動。
この時を待ってたぜ。
อันนี้จะเดเกตนะ
リバース
モンスター
แล้วก็เคาน์เตอร์
カードオープン。
そんなんありか。
カウンタートラップ発動。手札から
แปะให้เรียบร้อย
フィールド魔法発動。カードをセット。モンスター効果発動。
แซกหนี
行くぜ。モンスター効果
วันนี้
この時を
発動。
แซกออบอร์ด
待ってたぜ。モンスター効果発動。
甘えぜ。そうはいくかっての。
ดูแซกออบอร์ด
こいつだ。モンスターをリンク召喚。
อันนี้ลิงก์ไปลิงก์คูริโป้ต่อนะ
フィールド魔法発動。
แล้วก็จบ turn ไปเพราะผมไม่กล้าตีเนาะเพราะว่าเผื่อเขาใช้เทคอะไรเนาะ
俺はこれで
ดูดิกาลา
行くぜ。
ターンエンド。
โกเลม 3 ใบ
俺のドロー。手札から
ฟิวชั่น
速攻魔法発。
バカめ。
ไม่ให้ไม่ให้
そんなんありか。
ไม่ต้องฟิลไม่ต้องฟิล
リバースカードだ。カウンタートラップ発動。
モンスターをトラップカード発動。モンスター効果発動。
เปิด ชุบมาอีกรอบโอเค
ターンエンドだ。
俺のターンだ。ドロー。こいつだ。
อันนี้ก็
リンク召喚。
ลิงก์เป็นเซเวรัสเนาะ
モンスター効果発動。
เซเวรัสทิ้งหนึ่งเก็บไปเลย
そうはいくかっての。モンスター効果発動。
หาต่อ
フィールド魔法発動。
อันนี้รีหนึ่งจัวหนึ่งแล้วก็
良かれと思って。
นี่หาใบนี้มาต่อนะ
行くぜ。
แล้วก็เชิญเป็นลาวาโกเลม
モンスターをモンスター効果発動。
จะใช้ใบนี้ต่อแซกต่อเรียกเบอร์เกอร์มาตีเรียบร้อย
さあ来い。行くやれ。ダイレクト。
ดู
なめんじゃねえ。
これでよ。
<laughs> Shaddoll ร้องไห้ ก็ประมาณนี้เนาะสับ deck ซีฟู้ด นูเวล คือแบบโอ้ยตายตายตายเก่งอะไรขนาดนี้คุณผู้ชมอันนี้สล็อตหนึ่งผมว่าไม่รู้ใส่อะไรก็เลยเว้นว่างไว้เนาะก็ หลักๆคือโนเวล ใบนี้กับ การ์ด SR ใบนี้คือต้องหา3แต่ผมมี2ก็กะว่า ถ้าสล็อตถ้าเปิดได้รอบนึงก็กะจะใส่สักใบเนาะก็การ์ดทั้งหมดนี่หาได้จากกล่อง Chaos Vortex เนาะในธีมของโนเวลเนาะเพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่ ส่วน Burger King ใบนี้ก็ หาได้จาก standard ทั่วไปของ drop อะไรพวกนี้เนาะก็ในสุดก็มีประโยชน์กับเขาแล้วสำหรับเบอร์เกอร์ <laughs> เนาะ ส่วนการ์ดสามัญเนาะสามัญก็พวกนี้ที่พฤติกรรมอยู่ในกล่อง Rainbow ส่วนลาวาโกเลมนี่ไปหาจากมาลิกได้เนาะ starter มาลิกแล้วก็ นิบุรุอันนี้คือไม่ค่อยได้ใช้หรือได้ใช้บอกคือผมได้ใช้รอบหนึ่งมาแล้วเขาเคลียร์ได้แล้วก็เสียดายตรงนี้เนาะอยู่ในกล่อง Selection Box เนาะก็รอมันลงกล่องใหญ่ก็ได้น่าจะอีกไม่นานอยู่น่าจะลงเชื่อผม ส่วนไคลอยนี้ไปแลกจากพ่อค้ามาได้เลยนะประมาณนี้เนาะ มีอะไรอีกวะก็ไม่มีแล้วนะ ส่วน ไม่สิ ส่วน Extra Deck ที่จริงต้องใส่ ลิงก์5ที่อยู่ในกล่องนั้นด้วยนะ อยู่ในกล่อง Chaos Vortex แต่ผมใส่ไว้เฉยๆ ส่วน3เกินนี่ก็อยู่ในกล่อง กับ Future Circuit ยกเว้นเซเวรัสเนาะที่เซเวรัสอยู่กล่อง Deep Emotion ส่วนอันนี้เปิด อันนี้คือลูริ Level Up เนาะประมาณนี้ คือแบบ เป็น deck ที่พิธีกรรมเสถียรที่สุดในตอนนี้นะ คือเสถียรมากคือส่วนใหญ่ deck พิธีกรรมใน DuelLinks อ่ะมันจะไม่ค่อยเก่ง ตั้งแต่เวนเดสหรือไอ้นี่แหละ กับไซเบอร์แอนเจิลอ่ะมันก็ไม่ค่อยเก่งมันก็ไม่ได้ meta แต่นี้ติด meta คุณผู้ชม รีบเล่นก่อนโดน nerf เอาจริง deck นี้ คือโดน nerf เพราะว่าโดน nerf ที่ skill น่าจะเป็น one per duel ประมาณนี้เนาะแล้วก็ พวกแบบ เวทพวกมอนเนี้ยน่าจะโดนเลข ถ้าแบบให้มากสุดนะประมาณนี้นะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nocturn NN ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า